สิทธิบัตรหรือว่า patent คืออะไร คือสิทธิบัตรอะความจริงคำว่าสิทธิบัตรมันก็คือ ผลที่ต้องการคือความคุ้มครองโน้ตฮาวหรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาที่เราคิดขึ้น และสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ โดยส่วนใหญ่สิทธิบัตร มันคือเน้นไปที่สิ่งใหม่ที่สุดในโลกเนาะที่มันเพิ่งเคยเกิดขึ้นนะเนี่ยมันอยู่ในนิยามของตัวสิทธิบัตรเป็นหลักๆ คุ้มครองสิ่งที่เราคิดขึ้นมาถูกต้องนะไว้ป้องกันชิ้นงานของเราไม่ให้ถูกก๊อปได้ นะครับ ก็คือจดสิทธิบัตรเนาะรัฐออกให้เพื่อคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของเรา นะครับ ในหลายอย่างเนาะตั้งแต่คอนเซปต์โครงร่างการออกแบบกรรมวิธี วิธีการผลิต จนไปถึงรูปลักษณ์หน้าตาของ Product ทั้งหมดเนี่ยจดสิทธิบัตรได้หมดเลยเนาะคุมกินยาวเลยโดยปกติมันจะมีหมวดเรียกว่านะเวลาส่งเอกสารจะมีตัวเคมอะเคมคือ ข้อกำหนดที่เราจะอ้างถึงว่า เราจะคุ้มครองอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่คนที่จดสิทธิบัตรเนาะเขาจะกดแบบกว้างๆ คือพยายามจดประโยคให้มันกินคุมยาวอ่ะเข้าใจปะไม่ได้จดแค่อนูเล็กๆ คือจดแบบครอบคลุมวิธีการอ่ะ ดังนั้นถ้าใครจะ copy know how copy concept copy อะไรเงี้ย อันเนี้ยมีความผิดได้ เพราะว่าถ้าเราเขียนในตรงนั้นเนาะว่าตัวเคมของเราอ่ะจะคุ้มครองประมาณไหนอยู่ที่การเขียนของเรา นะครับ หนังสือคุ้มครองสินค้าของเรานะครับ รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์และการออกแบบผลิตภัณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดนะ ซึ่งแต่ละประเทศ ก็ขึ้นตรงกับกฎหมายของแต่ละประเทศเนาะ ซึ่งถ้าเราทำจริงต้องไปอ่านพรบคุ้มครองอ่ะของสิทธิบัตรในประเทศนั้นๆด้วยนะ เนี่ยสำคัญดีโอเยอะมากๆเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็คือถูกต้องครับ สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกัน เรื่องนะ ป้องกันโน้ตฮาวของเราอ่ะหรือว่าธุรกิจของเรานั่นเอง สิทธิบัตร patent มองง่ายๆ คนที่จะจดสิ่งเหล่านี้ได้เนาะ เขาต้องเป็นคนที่แบบมีสมองคิดอะมีความคิดสร้างสรรค์ และเป็นคนที่ เป็น inventor อะต้องเป็นนักประดิษฐ์นะ จะแบบอาเล่ไก่กามาคิดไม่ได้เนาะ มันต้องเป็นคนจริงอะคนจริง คนเจ๋งอะที่จะคิดสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะว่าในบทบัญญัติเนาะของสเปคของสิทธิบัตรหรือ patent ที่เราจะทำได้เนาะมีดังนี้ครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นสิทธิบัตร สิทธิบัตรในความหมายคือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์ กรรมวิธีการผลิต การออกแบบผลิตภัณฑ์ทั้งที่เป็นเชิงของ Product ผลิตภัณฑ์เนาะหรือเชิงของ Process ที่เป็นกระบวนการทำ โดยจะมอบสิทธิ์คุ้มครองให้ระยะเวลาหนึ่งไม่ได้ตลอดกาลเนาะแค่ระยะเวลาเดียว จะแบ่งสิทธิบัตรได้เป็น 3 ประเภทครับ แบบแรกเราจะเรียกเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ หรือว่า invention patent นะครับ ก็คือ อันเนี้ยพวกหุ่นยนต์ พวกนวัตกรรม พวกเทสลาพวกอะไรต่างๆ พวก iPhone อะไรที่เป็นเครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีอะครับ หรือเครื่องมืออื่นๆก็ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันมัน tech startup เยอะไง ดังนั้นสิทธิบัตรที่เขาเล่นกันน่ะก็คือสิทธิบัตรในเรื่องของ invention patent สิทธิบัตรการประดิษฐ์ ซึ่งต้องผ่านกฎ 3 ข้อเนาะเราถึงจะเรียกเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ได้ ถ้าผ่านกฎ 3 ข้อเนี้ยคุ้มครองงานประดิษฐ์ของเราครับ 20 ปี นับจากวันที่ยื่นจดสิทธิบัตร แปลว่าแบรนด์ต่างๆ เราสังเกตดูว่าเขามีอายุอยู่ประมาณ 20 ปีเนาะที่จะคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์ตัวนั้นได้ เข้าใจใช่ปะหลังจากนั้นก็จะหมดการคุ้มครอง ถ้าหมดการคุ้มครองแปลว่าสเปคเราต้อง 3 ข้อผ่านใหม่อีกรอบนึงเนาะถึงจะยื่นการคุ้มครองต่อไปได้อีก ก็คือเริ่ม process สร้างใหม่อ่ะคุ้มครองแค่ 20 ปีเท่านั้นสำหรับสิทธิบัตร ดังนั้นเราก็ลองคิดดูว่าต้องกอบโกยภายใน 20 ปีเนาะเวลาเราสร้างสิ่งประดิษฐ์มาก็ต้องกอบโกยภายใน 20 ปีอ่ะ อันนี้กรณีที่เป็นของประเทศเนาะประเทศไทยเนาะประเทศนั้นๆต่างกันนะครับ ถ้าเราจะขายในประเทศไทย ก็ต้องไปดูพรบของสิทธิบัตรของประเทศไทยว่าคุ้มครองกี่ปี ถ้าไปดูต่างประเทศ เช่นอเมริกา อังกฤษ จีน เราต้องไปศึกษาก่อนนะว่ากฎหมายบ้านเขาว่า คุ้มครองสิทธิบัตรเนี่ยกี่ปี แต่โดยส่วนใหญ่อาจารย์คิดว่าเขาน่าจะมา related กันเนาะ มันน่าจะใกล้เคียงกัน แต่ขึ้นอยู่กฎหมายในประเทศนั้นๆด้วย สิ่งที่ต้องมีคือ 3 อย่างครับ ต้องมีความใหม่ new novelty ก็คือแบบใหม่จริงๆเนาะ ใหม่จริงๆแบบว่าไม่ซ้ำใคร ยังไม่มีใครเคยทำมาบนโลกใบนี้ อันเนี้ยต้องมีความใหม่ ก็ยากแล้วนะ ตรงนี้ก็ยากแล้วเนาะ ต้องมีความใหม่ สิ่งที่ยากอันที่สองคือต้องมีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นกว่าสิ่งที่มีอยู่แล้ว เราเป็น inventive step หมายความว่าไม่ได้เป็นการเล่นแร่แปรธาตุเนาะ ไม่ใช่เอาโน้ตฮาวคนนู้นคนนั้นคนนี้มาผสมรวมร่างกันแล้วเป็นของเรา อันนี้เราจะไม่เรียกว่าการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นเนาะ การประดิษฐ์ที่สูงขึ้นหมายความว่าคนในวงการก็ยังคิดไม่ถึงเลยว่าทำวิธีการนี้ เข้าใจใช่ปะคือมัน level up ไปอีก step หนึ่งแล้วอะ step ในโลกปัจจุบันไม่คิดเนาะ มันจะไปอีก step หนึ่ง ถ้าจินตนาการแบบเฮนรี่ฟอร์ดอะคนที่แบบเริ่มเป็นตัวคนกระตุ้นเนาะผลิตรถยนต์คันแรกของโลกอะจากเดิมที่เราใช้แต่รถม้าเงี้ยครับ เวลาจะเดินทางเร็วๆ ถ้าไปถามคนสมัยก่อนก็ต้องบอกว่า คุณก็ต้องเลือกม้าที่วิ่งเร็วและแข็งแรง เราถึงจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้แบบรวดเร็ว แต่จะมีใครเคยคิดแบบเฮนรี่ฟอร์ดไหมครับ ที่จะประดิษฐ์รถยนต์ขึ้นมาจะเป็นเครื่องจักรไอน้ำอย่างเงี้ย เป็นรถยนต์ขึ้นมาคันแรกของโลก แล้วไม่มีใครเคยคิดถึงเลยเฮ้ยมันมีวิธีการทำแบบนี้ด้วย ลักษณะเนี้ยเราเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์การประดิษฐ์ solution เนาะประดิษฐ์ที่สูงขึ้น ถ้าเรามี know how อะไรมาเนี้ยโอเค ขึ้นไปอยู่ใน ranking ของสิทธิบัตรการประดิษฐ์ได้ อันที่3อันนี้ส่วนใหญ่ทุกธุรกิจผ่านอยู่แล้วครับ ก็คือต้องนำไปใช้ได้ในเชิงอุตสาหกรรมนะครับ industrial applicable ก็คือใช้ในเชิงพาณิชย์อยู่แล้วไง ข้อนี้ไงทุกคนก็ผ่านเพราะว่าเราสร้างสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้มาเราต้องการเงินน่ะ เราต้องไป run โลกธุรกิจก็คือในเชิงอุตสาหกรรมอยู่แล้ว ตรงนี้ผ่าน สิ่งที่ยากของสิทธิบัตรการประดิษฐ์คือต้องผ่านข้อ 1 กับข้อ 2 ข้อ 1 อาจจะผ่านได้ว่าความคิดสร้างสรรค์เราทะลุจักรวาลใช่ป่ะ มันคงไม่มีใครทำแน่นอน สิ่งที่ยากคือข้อ 2 ครับ ประดิษฐ์ยังไงใช้วิธีการอะไร สิ่งที่เราจะกลัวก็คือไอ้ตรงเนี้ยความลับเยอะ ความลับเยอะหมายความว่ามันคือโน้ตฮาวที่เราคิดอะแต่สุดท้ายเราต้องแก้ผ้าแผ่โน้ตฮาวเนี้ยให้คนที่ตัดสินสิทธิบัตรเรารู้อะเข้าใจใช่ปะแต่เขาก็ต้องมีคณะกรรมการที่เชื่อถือได้อยู่แล้วล่ะครับพอเราต้องแตกขนาดนั้นแก้ผ้าขนาดนั้นน่ะเขาถึงจะรู้พอเขารู้ว่ามันใหม่จริงๆอันเนี้ยเขาจึงจะอนุมัติให้ แต่ว่าคุ้มครองแค่20 ปีนะ ก็ต้องกอบโกยให้ได้20 ปีเข้าใจปะหลังจากนั้นก็พัฒนานวัตกรรมสิทธิบัตรใหม่ อันที่2ส่วนใหญ่มาอันล่างนี้เยอะครับ เพราะว่าอันโจทย์หนึ่งบางครั้งมันยากเกินไปสำหรับคนธรรมดาแบบเรา มองภาพออกปะถ้าไม่ genius แบบ expert จริงๆอ่ะก็มาที่2เลย อนุสิทธิบัตร Petty Patent ผ่านแค่2ข้อพอ แต่ว่าระยะเวลาคุ้มครองงานประดิษฐ์นะครับ คุ้มครองแค่10 ปี จะเป็น default คือ6 ปี ต่ออายุได้2ครั้ง ครั้งละ2ปี รวมกันคือ10 ปี นับจากวันที่ยื่นจดสิทธิบัตรเนาะ ยื่นจดนะ ไม่ได้อนุมัติเนาะ ยื่นจดนะ คุ้มครองเลย ยื่นจด มีแค่2ข้อครับ คือต้องมีความใหม่ New Novelty คือมีแค่ความใหม่พอ แล้วก็ต้องนำไปใช้ในเชิงอุตสาหกรรมได้ แค่นั้น เขาจะไม่ได้มาสนใจกรรมวิธีประดิษฐ์ที่ต้องสูงขึ้น ของเราจะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุเดียวของคนอื่นมาโมมาผสมกันหลายๆขั้นตอนหลายๆตีลังกาหลายๆท่าเนาะ แล้วมา featuring ผสมเป็น Product หรือเป็น Service หรือเป็น Process ของเรา แค่นั้นพอ ก็แต่ต้องใหม่เนาะ แล้วก็ใช้เชิงธุรกิจที่เป็นเชิงอุตสาหกรรม แค่เนี้ยก็จดอนุสิทธิบัตรแล้วนั้นเราจะสังเกตว่าที่มีเยอะๆอ่ะจะเป็นอนุสิทธิบัตรเพราะว่ามันง่ายสุด ถ้า advance หน่อยสำหรับ expert หน่อยก็คือไป1เลยสิทธิบัตรการประดิษฐ์ทะลุ3ข้อได้ก็คือผ่าน3ข้อก็ฉลุย คุ้มครองนานเพิ่มอีก10ปีนะครับ 3 เราจะเรียกว่าเป็นสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ ก็คืออันนี้จะมองที่เชิง design patent นะ ไม่ได้ดู output แล้วเนาะ ดูแค่แบบที่เราดีไซน์อุปกรณ์ต่างๆ หรือ process ต่างๆ เหล่านั้น คุ้มครอง 10 ปี เฉพาะงานออกแบบเท่านั้นเนาะ เฉพาะงานออกแบบนะ ไม่ได้งานอื่นๆนะ งานดีไซน์เท่านั้นนะครับ งานดีไซน์เนาะ ไม่ได้งานเทคโนโลยีอะไรไม่ได้สนใจเนาะ เทคโนโลยีไปจดสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรแทน แต่ถ้าเราต้องการแบบการออกแบบ robot หุ่นยนต์ รถยนต์หน้าตาแบบเนี้ย โอเค ยื่นจด design patent ซะ 2ข้อมีความใหม่ ใช้เชิงอุตสาหกรรม สิ่งที่เราควรรู้คือถ้าอยากได้รับความคุ้มครองประเทศไหน ต้องไปจดทะเบียนประเทศนั้น ถ้าต้องการประเทศไทยก็จดทะเบียนประเทศไทย ก็ไปดูหลักเกณฑ์ของเขาว่าต้องยื่นจดลักษณะแบบไหน ถ้าจดต่างประเทศไปดูประเทศนั้นๆว่าต้องยื่นจดแบบไหน ไม่ได้คุ้มครองทั่วโลกเนาะ ถ้าผ่านไทยแล้วต้องไปขายที่อื่น ก็ต้องไปจดทะเบียนในแต่ละประเทศที่เราต้องการไปขาย Product หรือ Service หรือ Process ที่เราต้องการเหล่านั้นเนาะ เจ้าของสิทธิบัตรมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเนาะในการผลิตขายใช้ และก็สามารถมอบสิทธิ์ให้คนอื่นไปใช้ประโยชน์ได้ ก็คืออยู่ที่เจ้าของสิทธิ์เนาะ แต่ถ้าเจ้าของสิทธิบัตรมีหลายคนแบบเป็นแก๊งเพื่อนเราอย่างเงี้ยครับ เป็นสิทธิบัตรร่วมกัน ในกฎหมายเนาะ แต่ละคนจะใช้ประโยชน์ได้แบบอิสระ ไม่ต้องไปแจ้งเพื่อน ไม่ต้องไปขออนุญาตใครทั้งสิ้น เพราะเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วไง แค่มีเจ้าของหลายคน แต่เราจะทำอะไรก็ได้ ยกเว้นแต่กรณีที่เราต้องการอนุญาตให้บุคคลที่3ที่ไม่ได้เจ้าของร่วมเนี้ยมาใช้ประโยชน์กับ Product หรือสิทธิบัตรของเรา อันเนี้ยเราต้องขออนุญาตเพื่อนหรือคนที่เป็นเจ้าของร่วมคนอื่นด้วย ถ้าเขาเห็นตรงกันก็คือเซ็นสัญญาอะไรก็ว่าไปเนาะที่เป็นหลักฐานก็ถึงจะไปใช้ประโยชน์ได้เนาะ สิ่งสำคัญที่จดสิทธิบัตรไม่ได้เนาะซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์ต่างๆครับซอฟต์แวร์ต่างๆที่เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยจดสิทธิบัตรไม่ได้ แต่ว่าหมวดของซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่เราเล่นกันเป็นเกม เป็น Facebook Twitter YouTube ซอฟต์แวร์ต่างๆ แบบนี้ก็คือเป็นลิขสิทธิ์แค่บ้าเพราะว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเชิงลิขสิทธิ์ แต่ไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้ เพราะว่ามันจะตรวจสอบยากไงเพราะว่ามันคือซอฟต์แวร์เนาะซอฟต์แวร์มันปั๊มๆกันมาแล้วใส่แนวไอเดียต่างๆ เกิดขึ้น ในกฎหมายคือเขาไม่ได้บัญญัติซอฟต์แวร์โปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นสิทธิบัตร แต่เขามองเป็นลิขสิทธิ์ คือผลงานศิลปะที่มนุษย์รังสรรค์ขึ้นมาด้วยตัวเองได้ประมาณนั้น อันนี้คือความหมายเนาะของตัวสิทธิบัตรก็เราพอจะเข้าใจไอเดียของตัว patent มากขึ้นแบ่งออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันนะครับ สิทธิบัตรเราสังเกตว่าความจริงบนโลกใบนี้ search google.com ถ้าในเชิงสายเทคโนโลยีเนาะเราจะเห็นข่าวเยอะมากครับ Apple จดสิทธิบัตรเลนส์ปรับแสงได้ตามสภาพแวดล้อม คาดจะนำมาใช้กับ Apple Glass Samsung จดสิทธิบัตรหน้าจอโค้งเขียนด้วย S Pen ได้ Facebook เนาะสิทธิบัตรใหม่บน Metaverse มุ่งสร้างรายได้จากอารมณ์ เสี่ยวมี่จดสิทธิบัตรมือถือถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ เทสลาเผยสิทธิบัตรแบตเตอรี่รถไฟฟ้าวิ่งได้ 1.6 ล้านกิโลเมตร สิทธิบัตร Apple คีย์บอร์ด MacBook แกะคีย์บอร์ดออกมาใช้เป็นเมาส์ขนาดจิ๋วได้ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเหมือนแบบ มันคือเหมือนแบบของวิเศษโดเรมอนสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมา มีความใหม่ ใส่นวัตกรรมใหม่ๆที่คนยังไม่เคยคิดทำ และแบบเนี้ยก็ถือเป็นการจดสิทธิบัตรได้ แต่ที่อาจารย์บอกเนาะ สิทธิบัตรแต่ละประเทศต่างกัน ก็เลือกให้เหมาะสม